Fish Lab by ห้าทับสอง วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาทางเดินอาหารหรือระบบย่อยอาหารของปลานิล วัสดุและอุปกรณ์ ขั้นตอนการศึกษา สวัสดีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พวกเราก็โบกมือทักทายกันก่อนเลยอันดับแรก ต่อมานะคะ เราก็จะมาศึกษาโครงสร้างภายนอก ซึ่งโครงสร้างภายนอกนะคะ ที่แรกที่เราศึกษาก็คือปากนั่นเองค่ะ ถัดจากปากของปลานิลเนี่ย พวกเราก็จะศึกษาบริเวณนี้ต่อค่ะ นั่นก็คือคอหอยนั่นเอง ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจะอยู่ใกล้ๆกับเหงือกของปลานิลค่ะ และสำหรับโครงสร้างภายนอกของปลาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือรูทวารนั่นเองค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการศึกษาโครงสร้างภายในของปลานั่นเองค่ะ โดยขั้นตอนนี้นะคะ เราได้ใช้อุปกรณ์ที่ได้เตรียมมานั่นก็คือใบมีดโกน หรือว่าท่านใดจะใช้คัตเตอร์ก็ได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะมีอุปกรณ์เสริมมานิดนึงก็คือกรรไกร เนื่องจากเราค้นพบว่าครีบของปลาเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการผ่ามากๆ เราก็เลยใช้กรรไกรแล้วก็คัตเตอร์ช่วยกันตัดครีบออกนะคะ และแล้วนะคะ พวกเราก็ใช้ความพยายามทั้งหมดที่มีในการตัดครีบปลาออกด้วยความยากลำบากสำเร็จแล้วค่ะตอนนี้ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะคะ พวกเราจะใช้ใบมีดโกนตัดเนื้อปลาออกค่ะ ซึ่งในส่วนของขั้นตอนนี้นะคะ จะต้องใช้ความระมัดระวังอยู่สองอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือระมัดระวังห้ามโดนนิ้วตัวเองเด็ดขาด อย่างที่สองก็คือถ้าเราลงน้ำหนักแรงเกินไป อาจจะไปโดนบางส่วนบางอย่างที่เราจะศึกษาน้องปลาได้ค่ะ หลังจากที่เราผ่าเสร็จนะคะ ก็น้องก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราศึกษาก็คือหลอดอาหารค่ะ ซึ่งหลอดอาหารเนี่ยจะอยู่ติดกับกระเพาะอาหารค่ะ อวัยวะต่อมาที่เราศึกษานะคะ นั่นก็คือลำไส้ค่ะ อวัยวะนี้นะคะจะเป็นอวัยวะที่อยู่ติดกับรูทวาร เราจะเรียกอวัยวะนี้ว่าไส้ตรงค่ะ สรุปผลการศึกษา สำหรับอวัยวะแรกนะคะก็คือปากค่ะ ซึ่งภายในปากนะคะจะมีฟันใช้สำหรับจับอาหารให้มั่นคงค่ะ ถัดมาจากปากนะคะ นั่นก็คือคอหอยค่ะ และโครงสร้างภายนอกที่สำคัญมากๆก็คือทวารหนักค่ะ ทวารหนักในส่วนนี้จะใช้ในการขับถ่ายค่ะ โครงสร้างภายในได้แก่หลอดอาหารค่ะ ซึ่งหลอดอาหารจะมีหน้าที่ลำเลียงอาหาร กระเพาะอาหาร ในส่วนของกระเพาะอาหารจะอยู่ถัดจากหลอดอาหารค่ะ ซึ่งในส่วนของลำไส้ ปลานิลจะมีลักษณะลำไส้ที่ยาวเนื่องจากเป็นสัตว์กินพืชค่ะ แต่จากภาพที่เราเห็นในขณะนี้นะคะ ปลาเนี่ยมีขนาดลำไส้ที่สั้น เนื่องจากว่าเราได้ทำการซื้อปลาที่เป็นปลาแช่แข็งมา น้องอาจจะเสียชีวิตมานานแล้ว ทำให้ลำไส้บางส่วนเปื่อยค่ะ จึงทำให้ในภาพเห็นลำไส้แต่เพียงเท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งอวัยวะที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นก็คือไส้ตรงค่ะ ซึ่งไส้ตรงจะอยู่ติดกับรูทวารค่ะ จัดทำโดยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง หนึ่ง นางสาวธนกิตตาสาวสวรรค์เลขที่ สามสิบห้า สอง นางสาวพิรพรเบญจตานนท์เลขที่ สามสิบเจ็ด และ สาม นางสาวสิริพันธ์เตชะสุภกุลเลขที่ สามสิบแปด ค่ะ